สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่เซเว่นแถวบ้านอีกเช่นเคยนะครับ ก็ตอนกลางวันนะฮะก็จะมีของขายเยอะนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ ก็มีของขายเยอะเลยนะฮะ มีตั้งแต่อาหารตามสั่งส้มตำข้าวเหนียวหมูปิ้งก๋วยเตี๋ยว ขนมจีนน้ำยา มีไก่ย่างนะฮะ ไก่ทอดหาดใหญ่ก็มีนะครับ แล้วก็มีร้านซักอบนะฮะบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมากินเมนูทำสดอีกเมนูหนึ่งนะครับ เป็นซีรีส์ข้าวไข่ข้นนะฮะ ก็คือเมนูข้าวไข่ข้นแฮมชีสนะครับ เดี๋ยวเราเข้าร้านกันนะฮะทุกคน วันนี้ผมสั่งเมนูนี้นะครับ ข้าวไข่ข้นแฮมชีสนะฮะ นี่นะครับเขาก็เอาแฮมออกมาแล้วนะฮะ แล้วก็เอาข้าวสวยออกมาแล้วนะครับ ข้าวสวยร้อนๆเลยทุกคน เห็นควันขึ้นนะฮะ ตอนนี้เขาก็ตีไข่นะฮะ ให้ขึ้นฟองนะครับ ก่อนที่จะเอาลงกระทะนะครับ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะสวัสดีค่ะเชิญค่ะ
ตอนนี้เขาก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะฮะ แล้วก็ไข่ก็ฟูขึ้นฉับพลันเลยนะครับ ตอนนี้เขาก็ใส่แฮมลงไปนะฮะ แล้วก็โปะชีสลงไปหนึ่งแผ่นตรงกลางนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นพร้อมเสิร์ฟนะฮะ เสร็จอย่างรวดเร็วนะฮะ แล้วก็เอาไปเข้าไมโครเวฟต่ออีกสักพักนะฮะ ครับผมก็กลับมาทานที่บ้านนะฮะ เมนูนี้ราคาก็อยู่ที่ ห้าสิบห้า บาทนะครับ เป็นราคาเต็มนะฮะ ถ้าสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าทรูนะครับ ก็จะลดเหลือ สี่สิบเก้า บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะฮะทุกคน ชีสก็เยิ้มๆเลยนะฮะทุกคนชีสเขาก็เหนียวแน่นเลยนะฮะ ยิ่งมีไข่ข้นยิ่งมีชีสนี่ยิ่งเหนียวแน่นนะฮะ หลายๆอย่างนะครับ ยิ่งมีชีสนี่ยิ่งอร่อยนะฮะ ชีสก็เป็นสีสันของไข่ข้นนะฮะ กินแล้วก็เข้ากันดีนะฮะ ผมว่าอารมณ์มันก็เหมือนบุฟเฟ่ต์เบรคฟาสต์ที่โรงแรมตอนเช้านะฮะ บางทีเนี่ยเราสั่งไข่ข้นหรือว่าออมเล็ตก็ดีนะฮะ เชฟเขาก็จะใส่ชีสให้เราด้วยนะครับ ก็มีโรงแรมหลายๆโรงแรมนะฮะที่เป็น station ของไข่นะฮะ ก็ลองไปกินดูได้นะฮะ เวลาไปพักโรงแรม ทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดก็ดีนะฮะ ชีสเขาเหนียวนุ่มมากจริงๆทุกคน โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเมนูข้าวไข่ข้นแฮมชีสของเซเว่นนะฮะ ราคาอยู่ที่ ห้าสิบห้า บาท สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า True นะครับ เหลือ สี่สิบเก้า บาทนะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ คลิปเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สวัสดีครับ